สวัสดีครับผม พ้อกันอีกแล้วครับ ย่างออกมาย่างออกมาย่างออกมาพี่ย่างออกมาพี่ย่างออกมาย่างออกมาเออสาดไปเลยบัดนี้สาดให้มันถึงเลยนั่นละหน่อยเยี่ยม
เห็นกูกูก็ลืมบอกกูก็ลืมบอก
กำตั้งสุดตั้งเฮ็ดกินข่อยบ่สองข้าง
เอ้ากูก็ยังว่าสิลงไปงมเขางมเอาคำมันบอกของมันได้อยู่คำมันของงมเอายังถือคันคันคือมันของปุ๊บนี่มันจะมีหินมันปลามสิหลายคันบ้านมันเป็นบ่บ่คักอืมเบิ่งส่งคือสิบ่มีคนหลายเด้อมื้อนี้บางทีมันยำๆยำๆมาอาจจะอยู่เด้เยกเยกลังมันขึ้นนะเยกนี่นั่นเยกขึ้นมานี่มันสิจับด่างอยู่บ่เออมันเห็นตามบ่อืมมีอยู่ตัวหนึงมีอยู่
ตาอยู่ครับยังตาอยู่
อืม
เอาลงมาอีกใส่
อืม
ตาแดงอยู่
นี่เขาโยกเบิ่ง
บ่เขามีทุ่งไงอยู่ขึ้นคนที่
หึ
เฮ้ยขึ้นคนเสื้อทุ่งไงออกมา
อ๋อขึ้นก็ขึ้นมันเป็นเบิ่งโอ้ยนี่ดิมีอยู่น้อยหนึงสันมาสันมาน้อยหนึ่งน้อยหนึ่งโอเคเอ้ยมันก็กระบอกยำยำยำอยู่ยังวะฮะเด็กยุบหนึ่งยุบหนึ่งนี่นี่ไม่บักทั่วด้วย
เข้าแล้วเนาะ
โอ้ยข้าวเดียวเนาะหานาทีหนึ่งกระยามันท้อนสันมาสันมาบนหูขาดบ่หัน
ทันทันทันได้ทัน
สันมาสัน สันมาพี่มาตกเจเฮาพี่โอ้ยกำหัวกูไปนำปักมือเด้
เนี่ยทันเข้ามาทันเข้ามาโอ้ยเนาะ
เกือบว้าย
เลยมันพักไปน้ำบาด
ว้ายหมักทั่วตัวเฮาลกแล้วพี่น้องเอ๋ย
กำลังมากำลังมา
พี่น้องเอ๋ยอืม
สะอาดขนาด
กำเลย
โอ้ยเอาผ้าใบมากลัวก่อนที่พอ
เออโอ้ย
นี่
อย่างเลย
ยังก็ใส่กัน
โอ้ยมื้อนั้นมันมีขี้เหงื่ออะไรเนาะ
เนาะแม่
เออ
เขาตักเขาตึกแหดิ
เหงื่อดำ เออก็ตึกบ่แม่นมื้อนั้นมันเป็นน้ำขึ้น
แม่นบ่
มามาสิกำไว้ใส่
มีบ้าง
เอามาถุงใหญ่มันลอยเด้งๆหนึ่ง
โอ้ย ลงบ่พอฮอดสิบนาทีซำนี้
หนึ่งพี่น้องเบิ่ง
โอ้ยเนาะ
มันถนัดมันถนัดสาย <laughs> เบิ่งโตกุ้งมันเป็นจังไดเนาะเนาะเออนี่นี่โอ้ยอ่อเนาะอ่อเนาะพี่น้องอ่อเนาะ
เอาเนาะเนาะเอ้ยเอาเนาะเอาเนาะโอ้ยมันขึ้นขึ้นขึ้นมาแล้วฮุบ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 
โอ้มันจะออก โอ้ย
คืนนี่อันแม่งอันนั้น
แม่ปอ
บ่บ่
แม่ยังจ้ะ
ไอ้หยังก็
ถือบ่ล่ะมอน
แม่งอันนั้นมันมาว่นจังว่าได้ฟ้าวเมื่อน่ะ
แม่งอะไรหรือ
แม่งอิหยัง แม่งแม่งเมาแม่งเมา
มีแมงเมาจิเมื่อคืนโอ้ยแมงปลาหน่อยขึ้นแล้วหั่นซิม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 พี่น้องซิมซิม
เมื่อคืนนี่โอ้ยแม่งเมาหลาย โอ้บาทหนึ่งเลยครับนี่บ่พอฮอดสิบนาทีเลยนี่
กุ้งหยัง ซิม
เห็นบอกกุ้งมันมาแต่หัวค่ำแต่ว่าดึกๆไปกว่านี้นี่มันมัน
บ่มี
มันเออมันจะลอยล้อ มัดไว้ลูกพี่มันไตมันไตขึ้นแล้ว
มัดมัดปากมัดปากมันสิใจขึ้นเนี่ย
ดีๆเด้
มัดปากแช่น้ำไว้บ่
นี่ละย้อนลงย้อนลงมา
มันก็ไล่นี้แล้วเว้ย
บ่ไหลนะบ่ไหลดอก
บ้า มาเร็วเร็ว
นะให้มันลงเด้
ยังอ่ะ
ไม่ค่อย
ไม่ เอากูสิรักษา โอ้โอ้เตะหินหามึงเกือบล้ม เออเออโอ้มันตื่นเว้ย ไกลไปไหน
โอ้ยเมียง โหดเว้ย
ยังน้อยบ่ อีกบ่ไม่อีกบ่ ซ้ำนี่บ่ โอ้ยทับหัวโปรตีนกู
เดี๋ยวลงวางอย่างนี้เนาะ เดี๋ยวขึ้นก่อนยังตากัน ขึ้นลงก็ได้นะมีไฟเท่านี้
เออเนาะ เอ้า กูคงโด่งกันเว้ย ห้องคือบ่มีแต่บ่คือคือสมอนตรงเว้ย มีบ่ แม่นซะบ่
ไหว
บ่แม่นขี้เหงื่อบ่
โอ้ยกุ้งคักๆกับพ่อ
โอ้ยเย้ยดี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 
สั้นสั้นสั้น
เออกระสั่นขึ้นไปสั่นข้างบน โอ้ยสมอนไปตึกแหสมพ่อมาขี้เหงื่อมันเยอะแยะจักหน่อย เออขี้เหงื่อมักทวนดอกว่าไปตู้ขึ้นไป ตู้ขึ้นไป เอาถุงยังมาว้ายมันดีกว่าบาดบางหันเล็กน้อยอยู่เด้นี่
เอาดังมาดังมา โอ้ย
คืออยู่คืออยู่คืออยู่
ไหว ท่าทางตัวนี้แม่
บาทละเครื่องถ้วยได้ดิ
อืม
วายเหยียบกับคมหักเลยเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอันยังยังยัง
มันมีหมักทั่วนี่หมักทั่วนี่วะ
ยังยังไปยังไป
นั่นอุ้ยมันคือเอาเหาะอยู่ได้เว้ย
คืออยู่เด้
โอ้ยเจ็บผักอย่างนี้ว่า
อืมหมักใบหมักทั่ว
ปลา ปลากินปลายังไงเนาะ
คนกินเฮียงไงแล้วเว้ย
โอ้ยกากมันเลี้ยวก็จะได้เลี้ยว
ว้ายนั่นต้องเป็นเกล็ดเอาโหดใส่ไตขึ้นเบิดแล้วนะเว้ย อ๋ออาปากเออว่าแม่นเงียง อาปากเงียง
มากินข้าวก่อนบ่หรือไง
หรือก็ธรรมดา ต้องครับ
เลือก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 เลย
เริ่มจะท้อง
เอาเจ้าไปเลือกถ่าเดี๋ยวข่อยสิตรงถ่าเด้อ
อืม
เออ
เฮ้ยเดี๋ยวเพิ่งเพิ่งกูกินอันนี้ก่อนกูกินน้ำก่อน แช่น้ำเฮา นี่ ถุงชูรสก็มีเด้สมัยนี้ถุงข้าวคั่ว นี่ข้าวคั่วนี่
อ๋อนี่แจ่วปลาแดกข่อยเอามาอยู่นี่
มีดก็มีบ่
นี่ผักหอม
นี่นี่เขาเฮ็ดเจียวแล้วนี่นี่เขาเฮ็ดเจียวแล้ว
อืม นี่ผักหอมนี่
เออหอมอีหลี
หน่อไม้ส้มหน่อไม้ส้มพี่น้องหน่อไม้ส้ม
ยังบ่ของเฮามันมีหอมอีหลีอยู่
นี่หน่อไม้ส้มพร้อม
บ่หอมผักหอมอีหลีเขามีอยู่
นี่เด้ผักหอม
ผักหอมจริงหอมปลอมมัน
เออหอมจริงหอม
แล้วก็มีอันอันหอมอันนั้นนะหอมกระต่ายเอามานำแม่เงียบปอกมาปลูกไว้ตอนเป็น
นี่หอม นี่หอม
หอมกระต่ายฮะ
เออหอมกระจายกันนี่
หอมตัวนี้หอมกระแต
อันนี้เขาฮ้อนๆบ้าเอาทาเอ้าเลือกมาลูกพี่เลือกมาบาดนี่
เดี๋ยวให้พี่เลือกก่อน
ใส่กระปุก
เต้
แมงเมาเหลือมากวนอีกอะ
แม่น
สิบกว่าปีเด้อเราก็ได้มาอ่าน
แม่นบ่
อืม แม่งใหม่มาอีก้แล้ว
โอ ยแม่นแม่น
แมงเมามาอีกอะ
แมงเมายังว่าคำเด็กมาจักหน่อยแมงเมามาดิ
อืม
เมื่อคืนนี้แมงเมามาบ่นจังว่าอันเปล่าขึ้นเมื่อนี่
อ๋อ
นี่ครับโอ้ย
มันสิลงมาอยู่
โอ้ยแมงเมาโอ้ตายละบาทนี่จะได้กินกับแมงเมาได้บาทนี่
น่ะ แมงแข้งจี้
อืม
กุย
ปากมันจืดที่น้ำอารมณ์เนาะ
ดีแล้วล่ะ ว่า
อืม นี่ครับ
เมื่อหมู่บ้านเนาะ
อ้ายเรามาหากับบ่ผิดหวังครับพี่น้องครับเบิ่งโอ้ยโหด
อุ้ย อีโอ้เงียบหลายที่อายคน
เออเอเล่ครับกินบ่เบิดกินบ่เบิดเออ
เบิด
หืมเรา
อืมโอ้ย เด็กไปกว่านี้แฮงอันนั้นเด้บ่ลงแต่หัวค่ำน่ะ มันต้องลงแต่หัวค่ำเด้
อืม
อืม มันต้องลงแต่หัวค่ำเฮาจังสิ
อืมมันนัวแต่ว่า
อันนั้น
เอ้านี่มันข้าวคั่วได้มัน
อืม
หืม
มีตุ้มเป็นข้าวคั่วเอาออกมา
เออ เอาทวดใส่น้องใส่ โซ่พี่มือ
จังได๋ก้อยบ่
ก้อย
เออเออก่อยเจ้าเจ้า
ก้อยหรือสิเอาจังได๋หรือสิห่อ
ก้อยห่อก้อยโลด
ก้อยโลด
ฮะ
น้ำ
ก้อยโลบ่
ก้อย อืม
บ้า
ผักหอมดิ
จังซั่นบ่
มีดจะบอกเขาก็ได้ดอก
อืมอืม
โอ้ย
ก้อยก้อย
เอาที่เขามา
ก้อยบ่
บ่ได้อันนี้เฮ้ย
ที่ล่ะ
โอ้ยผัดเอาฝานี่หงายขึ้นมันก็แล้วแล้วมันสิมีแนวซอยหอม
เอาก็งมตรงนี้แล้วมันยังแต่มันเป็นเครื่องปรุง
หือ อืม
อันนี้นี่นี่นี่
เออพี่ เอามา
นี่นี่นี่
น้ำน้ำจะเฮ็ดตัวนี้ก่อน
เออ
เอาหั่นลงโหลดนะ
เอาหั่นมาหั่นมายังวะ
มันมากรูดก็มีได้นี่ใช่ล่ะ
อืมหั่นมาเลยหั่นมาเลยหั่นมาเลย
จักอยู่ไสอยู่นี่นี่หอมกับ
ออเดิร์ฟครับนี่ ใส่หลายเสียบหลายเพิ่นนะ ซอยซอยลงซอยลงบัดนี้เอา
ข้าวคั่วข้าวคั่วคั่ว
เอาขัวใส่แล้วมาพริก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 มา
เดี๋ยวตัวแดงกี่ขึงตัวกดติบเขา
บ่ เอ้ย
เนี่ย
ไม่ไม่ไม่ตัวนี้มันเป็น
พริกผง
แจวแจวแจว
พริกผง
พี่พริกผงอยู่พี่
โอ้กูก็ลืมไป มะนาวมัน
พริกผงมาพริกผง
มะนาวไม่ใช่ป่า
มักนาวใส่แล้วใส่น้อยหนึงอย่าใส่หลายมันสิเข้ม
เอาใส่แล้ว เอาวัดเช่นนั้น
อืมไอ้นอคือหลายคนเลยพี่น้องเอ้ยบาทเนี่ย
หลายใช่ปะ ซอยใช้แมงแข้งคิ้วเนี่ย
อืมเนาะ
หัวบัวมีได้หอมบัว นี่นี่
ใส่เผ็ดอยู่บ่
อุ้ย
ใส่เผ็ดจักหน่อยเนาะ
บ่เผ็ดไปได้ดอก
อ่าเผ็ดจักหน่อย
เรียบพอ
ปล่อยกินแซ่บๆเลยครับพี่น้องครับ มาครับ
อืม นัว
อันโอ้ยบาทเนี่ย
กำลังซอยหอม
ลังซอยหอมกัน ก้อยพี่น้องก้อยมื้อนี้
ผมว่าสิมาแต่เว้นหมดแล้วข้าวของให้
แซ่บๆนำกันครับ
โอ้โหนั่นมันมักสกเหล็กเนี่ยมันเอาสกเหล็กเลยวะ
อืม เออโอ้สกเล็กเลยบ่ฮะ
เฮ้ย
โอ้ยคักเลย
อย่าไปกวนเจียว
ปลาแดก
นี่ก็ลองใส่ดีแบบจังหน่อย
ปลาแดกปลาแดก บวงเฮาบ่มีได้พี่
นั่ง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 ครับ
มีเนาะมีเด้เฮาบวงมามีอะไร
เสเอาบวงบวงมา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 
เสื้อนั่งเสื้อนั่ง
นี่นี่นี่ขอรออยู่บวงตัว
เสเอาเอาบวงบวงมาแน่หั่นบวงมาแน่หั่น
เสื้อครับเสื้อเสื้อเสื้อ
นี่
คือปุ๊บคือปุ๊บโอ้ยเฮ็ดข้างใส่เลยว่าซั่น
เออ
เฮ็ดแบบกินกับหม่อง
นั่ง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 
โอ้ยกินกับหมองกับบอนหมดเลย
กับบอล ใช้ใบมะกรูดเฮาอยู่นี่ใช่บ่
เอ้าปลา
นี่ใบมะกรูดนั่นอยู่นี่ บัว
เดี๋ยวสิซกเรียกปลาให้เบิ่งบาดเนี่ย
โอ้ยน้ำนี่
มามา
อืม
กลุ่มเข้ามาพี่น้อง มามาไหมไหม
อืม
อะกูมันเป็นตะเผ็ดแท้
บ่เผ็ดบ่เผ็ดบ่เผ็ด
แค่ดีมึงจะเคียงมามึงมึงอยู่นี่ประจำมึงเนาะน่าจะเคียงมาไหมมันน่าสิบ่ซอย
ก้อยครับก้อยตอนนี้
น้ำ
ก้อยก้อยก้อย
โต๊ะ โอ้ยคันมันตักนี่นี่ถือแล้วดิ
ฮะ
อ่ะที่มาที่ถือดิ
อืมแต่ตรงสิบนาทีถืออยู่ได้
ตรงมันไหน
เออโต้งข้าวเดียวเลย
อืม
เฮ้ยต้องให้พี่ต้องให้เพิ่นอยู่นี่
โต้งข้าวเดียวเลย
อืม
พี่ต้องให้เพิ่นอยู่เพิ่น
โต้งไง
ตรงกุ้งตรงกุ้ง
เออบ่ยาก
โต้งกุ้งโต้งกุ้ง
เราคนไทย
ลงไป
เอาไหม
มาใส่มาแซ่
คือเก่า
คือเก่าถูกทุกคน
อ่า
เด็กมัน
ขอน้ำหน่อยค่ะ
โอ้ยครับ
นี่ดิ
น้ำเย็น
จวด ปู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 
นั่นแล้ว
นั่นละ
แต่ว่าเอาที่กันนี้ไปใส่ที่เขาเมื่อก็ได้
นั่นละ
อิหยังอะนะ ผักซื่อ
นั่นนะ
ไปละอันนั้นครับ
หืม
ๆหืม
โอ้ซับแล้วเนาะ
ดี
จับละจับละจับละ
เอามากินมา
เอาเอาแจวแจวมาแจวมา
ผิดผิดผิด
นี่เจียวอยู่นี่
ผิดผิดกฎระเบียบเพิ่นอยู่บ่ตอนนี้
บ่ผิดบ่ผิดบ่ผิด
อ่าอ่าเขาต้องคน
บ่มีกฎ
โอ้ยมันสิพิษ
บ่มีกฎบ่มีเกณฑ์
อืม
กับจอนี่แล้ว
ตัวบัดนี้
บ่
บ่ได้ลิ้น
เอาเอาเอา
พิษ
เรา
เอา
จังได๋แต่เนี่ยแย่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 คนนั้นงี้ก็ยังอู้เหี้ยเหล่าเหี้ยเหล่าแล้ว
ซุ่มเฮาบ่มีบ่ผิดอยู่แล้ว
มันสิดูมุมมุมกว้างเลยมุม
โอ้
เอามุมแคบๆนี่ละเอาเอานี่เด้อเอานี่เด้อเอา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 
ไปโลดเด้อ
เอายับเข้ามายับเข้ามาตัวนั้นยับเข้ามา
เรื่องของมือตัวนี้
โอ้ยบ่ได้ไกลพอดีเลยที่ก็เข้ากับโฆษณาขาย
ยับเข้ามายับเข้ามา
ตบหน้าก่อนบ่
ซอยเขา
บ่ได้บ่ได้
สร้างเรา เข้ากับโฆษณาขาย
เอา จัดดิมาวันนี้
ตะไคร้ดิตะไคร้ดิ
มาเยี่ยมมายามบ้านเฮาแล้วก็จัดเด้เฮ้ย
มันมันอยากกุ้งเลยพามันลงมานะก็มา
เออมันมามึงได้กินแท้ละ
เมื่อเมื่อเมื่อวันเมื่อไหนวันศุกร์
เนี่ยมันถูก
นี่ครับพี่น้อง
เออเมื่อมันลงมาอีก
เออ
น้องป้องไปทุกคนทุกคน
มาถึงนำกันคิดฮอดคิด
อืม
โอ้ยหัวใจนี่
ถึงกันเนาะ
อ
ใช้อันยำมาทัวเฮา
ืม
เออ
ยำมาทัวทัวอายคือลายจังวะ
เอาลุง สิมีเฮ็ดเฮ็ดสิมี
อืม
โอ้ยอาหารญี่ปุ่น
โอ้โหอาหารญี่ปุ่นบาดนี่
โอ้ย
เป็นโต
เบิ่งครับพี่น้องครับ
มันเฮ็ดมันคนเบียดกินในเพิ่นเนี่ย กินเป็นโตอีนะคนเบียดเนี่ย
เบิ่งครับไอ้น้อง
แต่เขาก็ได้หน่อยเขากับเขาเย็นแหละพี่น้องเอ้ย
ไอ้น้องมา ไปล่ะ
เจ้าให้เจ๊งกินเจ้าสิเตือนเออ
ไปล่ะ ไปล่ะ โอ้ยพุ่นน่ะ
นัว
นัวคัก อืม
พอใจแล้วบัดละ
เออใส่ละ
สุดสุดยอดไหม
สวดยอด
สุดยอดโอ้โหครับการันตีเลยครับ
สวย
อืม
อืม
จัดเลยจัดเลย
แล้วว่าสิเปิดข้าวเหนียวกินไปก่อนเดี๋ยวมันสิกินได้บ่ล่ะ
เขาหายลงมาแล้ว
ต้นห่อนต้นเย็น
อืม
เย็นเย็นแข็ง
ผมคือว่า
เป็นเซียวเนี่ยเป็น
อืม อืม
เป็นเซียวเนี่ยลงมาแล้ว
เออ อืม น่าไม่ใช่ขักเลยไม่ยกขึ้นเลย
เอาไปเราสิกินซีมีให้เบิ่งอ่ะเอาดิล่ะ
เอาเลย
ซีมีดิล่ะ
หมอปลา
อืม
เดี๋ยวกินบอกว่า
ไอ้หมอนซีซีมีให้เบิ่งนะ
โอ้ยสุดยอดทอดแล้วสิบิบาทแล้ว
อืมอืม
เอออูมามิ
เออ
โอ้นี่ก็แต่งไว้ซ้ำนะ
เออ
โอ้ยแตงไว้เป็นคำละแม่
โอ้ย พักก่อน
โอ้ย
พี่บัวเข้า
อืม
ตาสีขุดบัว
หวาย
อืมใคร
ไอ้ข่อยไม่เฮ็ดคักเนาะบัดนี้
โอ้ย
ใครสิงต้องสนับสนุนแหละล่ะ ต้องมาถึงอ่ะ
เฮ้ย เออ
เขาต้องใส่เนี่ยก็
เออ
เขาเอิ้นหยัง
เจ็บเพีย
หน่อไม้ส้มหน่อไม้ส้ม
อ๋อหน่อไม้ส้วมอู้หน่อไม้ส้วม
หน่อไม้ส้ม
เราไม่ดอง
หน่อไม้ดอง
สอนตาสิงขุด
เราไม่ดองสองรสชาติ
ว้ายสอดตาสิง
เอ้ย
จัดไปครับ
ที่จะตอนนี้ตอนนี้ช่วงครับ
สอดมันจะตาแก่ได้บ่แม่
อืมเอาเบิ้งครับเพิ่นสิจัดให้เบิ้ง
ซิมีซิมี
สิมีครับผมนี่
โอ้ย
อืมเขาก็เขาก็สวนเขาก็สวนเจียวเขาแบบนี้เนาะ
เอา โอ้ขากบ่แซ่บบ่อ้าย
สังเกตหนวดหนวดที่
เป็นไหน
มา
ว้ายยก
ติ้งยบยบแต่หนวดติ้งยบยบแสดงว่ามีแห้ง
ยกโป้เลย นิ้วขากขาก
แต่หนวดติ้งแสดงว่ามีแห้ง
อืมเอา
จักแซ่บบ่แซ่บยกโป้อย่างเดียวก็เงิดอยู่เด้เดี๋ยวนี้
ไอ้ไส้เราสิจัดคือกันครับผมโอ้ยนั่น
นี่นี่เบิ่งไอ้หนวดเรา
กล้องกับเฮีย
อืม
อืม
สังเกตสังเกตที่หนวดถ้าหนวดติงจะมีแหง
อืม
ว้าย
โอ้ยเป็นไดบาทเนี่ย
นี่ นี่
จานจานเบิ่งจาน
คักวะคักวะ
อืม
อือหื
นัว
อ
โอ้ยยัง
คักเลยเนาะ
ใบบักทั่วบ่นี่
ยังอ่ะ
ใบบักทั่วใบบักทั่ว
ลงเกินตาเลยพ่อเอ้ย
อืม ใบบักทั่ว
รถมันไหลมันมัน สมมันถึงแฮะ
อืม
ชมเทิง
สมเถิงครับ
อืม
คนคนเราบ่กล้าสู้อยู่ตัว
อืม
นี่แหละแล้ว
เอามันที่เราจะโก
<laughs> เบิ่งเบิ่งเบิ่งเสียเสียจักโตเด้อ
ที่แรกแล้วว่าเราใส่สมน้ำบ่แม่นเราใส่สมเทิง
อืม ใส่สมเถิง
จานจาน
เออสมนะ
สมเถิงสมเถิง
จานจาน
ฮะ
อืม
ใส่ใส่ใส่
ที่แรกแล้วว่าบีบหน้าใส่มันบ่ใส่
มาเด้อพี่น้องปองไป
ใส่เบิ่ง เออสุขุสุคน
สู้ๆกูคนพี่น้องทั้งไกลทั้งไกล
อ่าเอาจวด
เยอรมันหรือหยังกระดัง
จว
อ๋อ้
ดโอ ย
อยู่ไกลให้มาเยือน
โอ้ยบ่ตรงโค้งแล้วมื้อนี้
เออ
เยี่ยมเยี่ยม เดี๋ยวลงไปใกล้ดู
ทางมาเฮ้ย
เยี่ยมไปเพิ่น
บ่
อืม
แม่นเบิดแล้วนี่
อืม
แม่นจริงๆตรงจุดนี้แม่นเบิด
เออ อืม
นี่เด้นี่ก็แม่น
อืม
นี่ก็แม่นนี่นี่ก็แม่น
ไม่ได้ไม่ได้พี่น้องกันแม่นเบิดเลย
แม่นเบิดนี่บ่จุ่มนี่
อืม
บ่ละเงินอยู่ยังมาพอกันจังได๋จังวะ
เหรอเหรอ
ขอบคุณปลาร้าน้ำใส
อืม
ครับเนี่ยครับ
เพิ่นนอนอยู่เฮือนเพิ่น
ก็พอสินอนอยู่พุ่นนะอยู่บ้านรู้ปากว่าขา
ดูเพิ่น
ว่ายเฮาคือบ่ได้จักเทื่อกัน
โอ้บ่ได้ยินนำหมู่
ข้าม
อืม
ยกโป้กันเลยดิ
เจ้าที่ท่านมา
อืม
อุตส่าห์กดไว้กดสต็อปไว้ก็บ่ได้ยินนำหมู่
เออ สร้างเป็น
ม่วนคือเก่า
อืม
คือไม่ได้
แน่นอนอีหลีว่าลูกพี่ข่อยเฮ็ด ท่าทางอีหลีว่ะ
สุดยอดเด
ยอด
เบิ่งเด้อครับเบิ่งเด้อ้
ว่ะ
ซาซิมิ
สิมีลาวฮ้อนนี่แหล้ว
ซิมิลาวเฮานี่ล่ะครับ
โอ้
บ้านนั่น
ยต้องกินของไทย
เออ
สุดยอด
นี่หยังก็ใบหยังก็นาวน้ำ
บ่ญี่ปุ่นบ่
น้ำน้ำ
นาวน้ำใส่ไป
วัดกลางนั่งหยา
แต่เราแต่จักหน่อยที่
ไอ้แนวน้ำตัวไหนแนวน้ำ
ของเฮานี่แหละ
ฮะ
ด้วยนี่
นั่นน่ะ
หมอนี่ยังบ่จักนาวน้ำอยู่
น้ำนะ
บ่
โอ้ย
มันอยากแข็งๆเกินไปมันไม่อ่อน
อันนี้แม่
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเบิ่งนาวน้ำ
น้ำน้ำแล้วก็แม่เอ๊ะ
ว่างานเองออกไปเลยไม่
อันนี้เขาเรียก แม่เอ๊ะ
เอ
โอ้ยหมดหมดแอเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
แม่เอ๊ะ
แม่เอาแล้ว
อืมเขาเรียกแม่เอ๊ะ
อืมแม่ อืม
ตอนนี้แหละเราถ้ากินกินตัวนี้
โอ้
จัดไป
บนบนบนบ่ทันมันมันออกก่อนแล้ว
อืมจ้ำจ้ำจ้ำพี่น้องจ้ำ
เมื่อวันนี้บ่หายหัวอีกอยู่เนาะอายข่อย
จำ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 เร็วจำ
จ้ำก่อนจ้ำก่อน เอานี่ใส่เอานี่ใส่
อาชีนำทางสด
ผักหอมผักหอมผักหอมใส่ ใส่ละอันยังก็
โอ้ยขอบัตรสิลองยักตัวอยู่เบิดซ้ำไว้แล้ว
ผักอันนี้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 
ยังอยู่จะไปจัดใหม่
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
เนื้อสด
บ่ได้แล้วได้แล้ว
แล้วที่มี
ผักอันนี้
จำเร็วจำ
อืม
อาชีนำทางสด
เดี๋ยวอย่าว่าใส่เด้อไอ้จัดให้น้องจักตัวนี่นะบ่
จัดไป
ได้ได้จะไปดิ
อื
โอ้ยกำลังนัว
ม
รสจัด
อืมอืม
อืม
อืมอืม
เออไม่อย่างนี้คือบอก
อืม
อืม
กินน้ำกอง
หาน้ำไหมนะพี่น้อง
อืม
น้ำน่ะไม่ใช่น้ำ
อืม
เราก็ได้ลมโอ้ยเราก็ไม่ได้เปิด
อืม
เฮ้ยมาดินหลาย
ยาม เนี่ยเออมันเหมือนคำค
อืม
เกิดทางภาษา
อืม
ไม่อย่าไปจับมันเลยลูก
อืม
อยู่บ้านน้องใส่เด้อไอ้เอ้ย
อื
แมงเมาโตน
ม จังสี่
เราอยู่
มัน
พี่น้อง
น้ำมาจากจะมีแมลงใหม่
เบิดหัวก็คือ หัวคนน้องอีก
มันบ่แม่นมันคือจุลินทรีย์แลคโตบาซิลลัส
เอาเลย
อืม
จังสี่
เขาเรียกจุลินทรีย์
มันต้องของข่อยแหละอาจารย์เจ้าเบิ่งไงดิ
ให้ไอ้ไส้เราเฮ็ดให้ไอ้ไส้เราเฮ็ดให้
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว
ว่าจะมีบางเงาตัว
มันมันสีข้าวมันสีข้าว
เดี๋ยวเดี๋ยว มันสิข้ามนะ
บ่ว่าสิ ฮูบยกบาทเนี่ยมัน สิ
เอา
เหมาะคือนั่นเลย
เอานี่เอาเอาเอา พักพักพักเอาพักเอาพักให้เพิ่นพักให้เพิ่น
นะนี่ก็เย็นนี่ก็เย็นหน่อยเนาะ นี่ก็เย็นมันสิบ่ไหวเด้มันลำบากไปบ้านอยู่บ้านพุ่นเด้
อืม
นี่ก็ฮ้อนนี่แหละ
เอ็นแกงบ่
เออ
เออ
บ่แม่นมันยากที่เขาสิ
เบิ่งครับ
เมียนขันขันนี่คือจบเลย
ข้าวแตกเลย
อุ้ยนี่มี
อืม
อ๋อ
บีบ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 
บางเงาบีบได้จวด
ว้ายจวดครับ
อืม
นี่เขาเอิ้นว่าหยังกว่า
เสี้ยนของเสี้ยนของเพิ่นนี่
เขาเขาเอิ้นว่าหยังกว่านี่
วาซาบิลาว
วาซาบิลาว
ชาชิมิ
ก็เอิ้นเมียงเสือ
ซาชิมิ
ซาซิมิ
ว้าย
ซาซิมิลาว
อืมกันอีกข้าวสารหนึ่งของอีสานแท้คือเมียงเสือ
นี่ เมียงเสือุ
บุบ ยบ่ได้
เมียง
ทั้งปีเราก็มี
หางเออเอา
เออ
ชวนขึ้นมา
เอาส่วนเลยวะ
แม่นบ่
แมคโครนี่แมคโครอีสาน
แมคโครแมคโคร
ใช่ใช่
พัน พันโฟละว่า
พันแล้ว หยิบได้เลยแล้วก็คลุกต้องเฮาต้องมีเครื่อง
เออ
เอาครับ
ประกอบ
เครื่องประกอบจบแล้วได้บัดนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว
เครื่องประกอบพวกผักต่างๆ
จัด
เออเออ
พวกส้ม
จัดครับจัดบัดนี้
ส้มหน่อไม้ส้มหน่อไม้ปีหน่อไม้อัด
อืม จัดเลย อ้าว
หอมแดง
อืม
เออขอสิลองเบิ่งนี่เจ้าเฮ็ดนี่นี่นี่โอ้บางหันมันเบิดก่อนเนาะ
หอมใหญ่
อืม
อืม
รอบสองครับพี่น้อง
อืม
พี่น้องปองไปที่ปุ่นที่ปุ่น
เน่าน้ำเน่าน้ำนี่เน่าน้ำหอม
เอานะ
ตัวนี้เขาเอิ้นเน่าน้ำเพิ่น
อืม
นาว
ว่า
อืมอืม
นาวโขงนาว
เน่าโขง
เงาโค้ง
โขง
เน่าโขง
อืม
นะว่า
อืม
นี่นี่หยังเกาะ
เอเล่
เมือดแอร์เมือดแอร์
แอแหละแอแหละ
เมือดแอร์เมือดแอร์
เอเล่
อืม
ผักแอแหละคือมันแอนะ
เมือดแอร์
เอเล่
อืมได้แหละ
ไม่เอเล่
นี่นี่หอมนะหอม
หอมยัง
หอมนะครับพี่น้องหอม
หอมหอมหอม
หอม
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 ขอทันไปซื้อกับว่าขอหอมแน่ว่าจังซี่เออ
หอมหอม
อ่า
อืม
โหลดนะ
เอาจัดไป
อย่าไปหอมไกลๆหอมไกลๆนี่โอ้
อืม
ขนาดกัดกันยังหอม
ทันหอมไหมค่ะนะไข่แน่
เอาเอาแจวแจวแจวมานี่
เจ้าอยู่แท้ครับพี่น้อง
เจ้ามันจำจะเบิด
นี่ บ่เอาอันนี้เอาอันนี้ใส่นี่ใส่
โอ้
นี่มีหางมีหาง
มีหางมีหางเอาเอาหางมา
โอ้บักห่านี่เฮ็ดให้กูอีกแล้วบักอันนี้
หางมาหางมา
นี่มันเป็นมันเป็นสูตร
เออ นี่สวยไม่สวยไม่สวย
มันเป็นสูตรบ่อ่ะ
ถ้าบ่ได้หางนี่จบเลยเจ้า
อืม
โอ้
หาง
ย
นี่มันมีสูตรอยู่
มาหางมาหางมา
อื
หางมา
หางมีหาง
ม
เออแจวมาแจวมาได้ไอ้
เอ้า
เอาเอาเอาไอ้ยังก่อน
อุ้ยบังไฟดอกเขาเรียกบัง
เอามาให้ร้าน
โอ้อะไร
ไฟดอกเขาเรียกบังไฟล้าน
อะไรนี่อะไรนี่
เขาเรียกบังไฟล้าน
เนาะ หน่อไม้ดอง
หน่อไม้ดอง
เขาเรียกบังไฟล้านนี่
โอ้
โอ้ ระวังเดือดร้อนเด้อบังไฟล้านก็ได้
ย มันไม่ใช่มันไม่ใช่
ลองเบิ่งนะลองเบิ่งนะพี่น้องพี่น้อง
นี่แล้วว่าเวลาจัดเดือด
เอาจำ
ป้องไปอ้าว
มาเดือดแน่นเด้อว่ะ
จำ จำเถือดเนียนขนาด
พักก็เบาเหินเลยบาทนี่
โอ้ ย อันนี้เข้าก่อนนะพี่น้อง
เออ
อ้ำ
อ้าว
เออเดือด้
โอ ย
เดือดก็บ่เข้า
เถือดดิ
เดือดร้อน
ยัดเถือดโอ้เถือดดอนครับพี่น้อง
ดอนลง
เบาเหินจะไหนเนาะ
เถือดดอน เบาเฮินเถือดดอนบ่เบาหลาย
บ่บ่ละ
เบาเฮินวะบ่เบาหลายยัด
บ่ละ
เบาเฮินวะ
น้ำลูก
เอาจังซี่ครับจังซี่ นี่
ร้านคอยอยู่ไหนล่ะ
ห่อ ห่อพี่น้องห่อ
เฮ้ย เดี๋ยวมึงร้านกูต้องไม่ให้
ห่อเลย ห่อเต็มเต็มแบบ
ไปขึ้นไปนู่น
ได้ล่ะ
ปล่อยมันอยู่ดูร้านเนาะ
โอ้ย เอ้าจัดลูกพี่
โอ
กู้
ยโอ้วันนี้พระจันทร์ยิ้ม
ย
อาโกย
พระจันทร์ยิ้มตาเดียวเด้อ
มาโหดแต่บานนี่คักเพิ่นว่าอืม
มื้อนี้ หลังจากสิกินกุ้งมันก็สิเมานี่
กินกุ้งมาแล้วครับพี่น้อง
สงสัยเมา
เมาเลยบ่
เมากุ้ง
โอ้ยเมากุ้งนะพี่น้องโอ้ยเมาเหล่านะครับ
เมาเมา เมากุ้ง
เพราะว่าเฮาบ่ได้เอาเส้น
เมากุ้ง
นี่ไอ้ไส้ครับ
เมามัน เพราะว่าเฮาบ่ได้เอาเส้นเมามันออกเนาะ
ไอ้ไส้ด้วยครับไอ้ไส้ด้วยครับเด้อโอ้ย
โอ้บ่ได้บ่ได้
กุ้งแม่น้ำโขงโอ้ยสุดยอดครับพี่น้อง
อ่าบ่ได้เอาเส้นเมาออกเลยบ่
บ่
แม่นครับเพราะว่ามา
โอ้
เวลากินกุ้งมาต้องมาหาผม เพราะว่าผมเป็นผู้เชี่ยวชาญอิหยังนะ
บ่
เพราะ
น่า
แดงคอย
ว่าสิมีมันมีเส้นเมา
บ่แดงคอยติดตามเราอยู่ดอก
อืม
อืม แต่ว่าตัน ยากุ้งแม่น้ำโขงเนี่ยมาหาข่อย
อืม
นี่นี่ไทยได้ผู้เบกแย่งนี่นะไอ้ข่อยดิผู้เบกแย่งนี่
<laughs>
มันมีเส้นเมาเนาะ
โอ้ย
อ่า ทีมงานเพิ่น
คนนี้มันมีเส้นเมาเพราะว่า
มาแล้วก็ โอ้ครับครับผม
มีหนวดมีหยังมามันมีหนวด
มากินกุ้งน้ำโขงน้ำกันครับผม
ที่ผ้าตรงกินสดๆเลยครับ
อ่าครับทีมงานเพิ่นว่าอยากพ่อบ่าวแดงครับผม มาได้ก็มาเด้อบ่าวแดงเด้อ
ผมมากินช่วยจุคือเจ้าได้เบาแดงข่อยจะกินกุ้งแม่น้ำโขง
กุ้งจุกุ้งจุ